สำหรับการจัดกิจกรรมวันรวมพลังเด็กดี V-Star ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดจันทบุรี จัดขึ้นณศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรี อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ภายในงานมีผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและนักเรียนจาก ยี่สิบเอ็ด โรงเรียน เข้าร่วมกิจกรรมกว่า สามร้อย คน ซึ่งพิธีเปิดเริ่มด้วยบรรยากาศแห่งความอบอุ่นและเป็นกันเอง โดยมีนายบังเอิญสุนทรภาพ รองนายกเทศมนตรีตำบลแสลง กล่าวต้อนรับผู้ร่วมงาน จากนั้นคุณรุ่งนภา กล่อมเมฆ ตัวแทนคณะกรรมการผู้จัดงาน ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของกิจกรรม และได้รับเกียรติจากนางลัดดาวัลย์ งามขจรกุลกิจ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตสอง เป็นประธานกล่าวเปิดงาน จากนั้นเด็กดี V-Star ได้เข้าร่วมกิจกรรม V-Star Activity Learning ซึ่งเหล่าเด็กดี V-Star ได้ร่วมเรียนรู้ผ่านฐานกิจกรรมต่างๆ ทั้งการชมภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องพุทธประวัติ ฐานกิจกรรมการเรียนรู้สัมมาทิฏฐิ ศีลห้า และฐานกิจกรรมสาธิตกิจวัตรและนิทรรศการ บทฝึกห้องเรียนต้นแบบ V-Star Moral Class บรรยากาศเต็มไปด้วยความตั้งใจของเด็กๆ ที่ร่วมเรียนรู้ธรรมะอย่างสนุกสนาน ในส่วนของคณะครูได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์วีรชาติ มเหสักโข หัวหน้าศูนย์ประสานงานอาสาสมัคร สถาบันพัฒนาเยาวชนโลก เรื่องผลสัมฤทธิ์โครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกเด็กดี V-Star และจับสลากของขวัญพิเศษจากพระอาจารย์ ช่วงบ่ายเข้าสู่พิธีรวมพลังเด็กดี V-Star โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสมุสรพงษ์ สุทธสัทโธ ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานสงฆ์นำคณะครูและนักเรียนร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และเจริญสมาธิภาวนา เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นคุณอัจนาจันทวัชรากร ตัวแทนคณะกรรมการจัดงานได้กล่าวรายงาน และได้รับเกียรติจากนายประเสริฐกำเลิศทอง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่ง กล่าวเปิดงานในภาคบ่าย พร้อมกันนี้ตัวแทนเด็กดี V-Star ได้นำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ และรับฟังโอวาทอันทรงคุณค่าจากท่านประธานสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีมอบรางวัล โดยมีนายประเสริฐกำเลิศทอง เป็นผู้มอบกิตติบัตรแก่สถานศึกษาที่เข้าร่วมงานวันรวมพลังเด็กดี V-Star ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนในช่วงท้ายของกิจกรรมมีการมอบของรางวัลพิเศษจากผู้ใหญ่ใจดี ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความปลื้มปิติของน้องๆเด็กดี V-Star ที่ได้ทั้งความรู้ความสนุกสนาน และแรงบันดาลใจที่จะกลับไปพัฒนาตนเองให้เป็นเยาวชนต้นแบบของสังคมต่อไปค่ะ